วิเคราะห์ปัจจัยล่าแชมป์ของแมนยูนักเตะสลับกับท็อปฟอร์ม match winner คือตัวตัดสินเกมที่จะสร้างความแตกต่างให้กับผลการแข่งขันเกมนั้นๆนั่นเอง หากจะเรียกว่าตัวแบกก็อาจจะยังไม่ชัดพอ เพราะคนแบกทีมอาจจะไม่ได้เป็นตัวสร้างความแตกต่างของผลลัพธ์การแข่งขันก็ได้ ดังนั้นนักเตะประเภทตัวตัดสินเกมจะค่อนข้างแตกต่างจากตัวแบกพอสมควร เพราะตัวตัดสินเกมอาจจะไม่ได้แบกเกม คนที่แบกการเล่นของทีมอาจเป็นอีกคนหนึ่งแต่ match winner มันคือประเภทตัวที่จะโผล่มายิงประตูชัย ซึ่งคนที่เห็นเด่นชัดที่สุดและเป็นโคตร match winner ในยุคนี้คงต้องบอกว่าหนีไม่พ้นมาคัส แรชฟอร์ดที่เป็นเบอร์หนึ่งเลย เพราะตั้งแต่เดบิวต์มาเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วแรชฟอร์ดมักจะโผล่มายิงประตูสำคัญให้กับทีมเอาชนะคู่แข่งได้อยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่สูสี และในช่วงบีบคั้นแรชฟอร์ดจะยิงประตูที่สร้าง Impact ให้กับผลการแข่งขันของทีมได้อยู่เสมอ และสถิติการเป็นนักเตะที่ยิงในช่วงทดเจ็บช่วยให้แมนยูเอาชนะคู่แข่งได้ในเกมพรีเมียร์ลีกตอนนี้แรชฟอร์ดเป็นเจ้าของสถิติที่ว่าด้วยการยิงทดเจ็บพาทีมชนะในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว3เกมสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วมาคัส แรชฟอร์ดจึงเป็นนักเตะคนสำคัญที่เป็นแกนหลักของทีมและเมื่อไรก็ตามที่เจ้าตัวได้ลงสนามทีมก็มักจะเก็บชัยชนะได้อยู่บ่อยครั้ง และอย่างที่บอก เขาอาจจะไม่ใช่ตัวที่แบกการเล่นของทีมเอาไว้คนเดียวซึ่งเราก็เห็นกันอยู่ว่าแรชฟอร์ดมีหลายสิ่งที่ต้องพัฒนาเพิ่มเติมโดยเฉพาะในเรื่องของการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายและความคิดในการเล่นที่ต้องนิ่งและเก๋ามากกว่านี้ และหลายเกมจะเห็นได้ว่าแรชฟอร์ดแทบไม่มีบทบาทและก็มักจะฝืนเป็นเล่นบอลชายเดี่ยวจนเกมรุกตื้อตันอยู่บ่อยๆแต่เขาก็มักจะยิงประตูสำคัญได้เสมอไม่ว่าจะเล่นดีหรือไม่ก็ตาม นี่แหละคือคุณลักษณะของคนที่เป็น match winner ที่ทีมทีมหนึ่งสมควรจะมีนักเตะแบบนี้ติดทีมเอาไว้บ้าง เพราะฟุตบอลไม่ใช่บัญญัติตายอย่างที่จะลงมาเล่นในสนามแล้วจะเอาชนะได้ด้วยการเล่นเป็นระเบียบแบบแผนตามแท็กติกอย่างเดียวมันต้องมีประเภทบอลจับยัดดวงแชมป์ทั้งหลายเข้ามาเสริมด้วย ซึ่งการมีมาคาแรชฟอร์ดคนเดียวก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้มันเกิดปรากฏการณ์ที่แมนยูชนะได้แทบทุกนัด จนกลายเป็นทีมที่มีสถิติชนะมากที่สุดในลีกซีซั่นนี้ ที่จำนวน 10 นัด คะแนนเป็นกอบเป็นกำจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยถ้าเรามีเพียงแค่แรชฟอร์ดที่ช่วยทีมในจังหวะสำคัญฟอร์มของแมนยูช่วงนี้จะมีนักเตะหลายคนที่ฟอร์มเด่นขึ้นมาเป็นนัดๆพอนัดต่อไปนักเตะดังกล่าวก็จะฟอร์ม drop ลง ทีมก็มักจะมีตัวอื่นท็อปฟอร์มขึ้นมาทดแทนกันอยู่หลายครั้ง คือต่อให้ตัวแบกของทีมฟอร์มตกก็มักจะมีคนอื่นที่ฟอร์ม peak สลับกันขึ้นมาในทุกนัดนั่นเองทำให้แมนยูสามารถเก็บชัยชนะได้แทบทุกเกมที่ลงเล่นแบบไม่พลาดเพราะมีคนทดแทนกันโชว์ฟอร์มเทพตลอดเวลา อย่างเช่นเกมโคตร comeback ที่แซงเอาชนะเซาแธมป์ตันได้2-3 นั่นคือการแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวของเอดิสัน คาวานี่แบบโคตรเท่คือมาถูกเวลาในช่วงเวลาที่ทีมกำลังลำบากพอดี เกมถล่มลีดยูไนเต็ด 6-2 นักเตะที่เล่นเหมือนกินยาม้า อย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่ก็ทำทุกอย่างในเกมนั้นประหนึ่งว่าเป็นเกมสุดท้ายในชีวิต รีดพลังงานออกมาได้อย่างไร้เทียมทานตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ว่าจะเติมเกมขึ้นมาทำประตูสุดสวยด้วยตัวเอง เลี้ยงหลบคู่แข่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า รวมถึงจ่ายบอลสวยๆให้เพื่อนได้ แม็กโทมิเน่เกมนั้น คือร่างปลดปล่อยที่ฟอร์มพีคสุดๆ อย่างไม่มีใครคาดฝันว่าจะเกิดขึ้น เกมเฉือนวูฟแฮมตันอย่างที่เราเห็นจะจบ 0-0 อยู่แล้ว ในเกมที่วูฟเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นและสวนกลับได้อย่างน่ากลัว แต่สุดท้ายก็เป็นแรดฟอร์ดที่ได้บอลวางยาวจากบูโน่และก็ชากไปหาจังหวะยิง จนบอลฉลับเปลี่ยนทางเข้าประตูสำเร็จในช่วงทดเจ็บที่สิ้นหวังไปแล้ว รวมถึงเกมที่คัมแบ็กชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยแรดฟอร์ดก็ยิงไปถึง 2 ลูกเช่นกัน ฟอร์มเทพของบรูโน่ เฟอร์นันด์จากการกด 2 ประตู และใจกว้างแอสซิสต์ให้กับคาวานี่อีกหนึ่งในเกมคัมแบ็กชนะเอเวอร์ตัน1-3 การรับภาระยิงจุดโทษแบบหวังผลได้ชัวร์ๆในทุกเกม และแมตช์เฉือนชนะเวสต์บรอม 1-0 รวมถึงการมีส่วนร่วมกับทั้งประตูและแอสซิสต์อีกนับไม่ถ้วน และการแบกทีมทุกนัดในขณะนี้ของเขา ความสามารถในระดับที่ตัดสินเกมได้ด้วยตัวของบรูโน่คือปัจจัยสำคัญที่สุดในเกมรุกณขณะนี้ และล่าสุดในเกมยากที่ต้องเจอทีมบุกโหดอย่างแอสตันวิลล่าเราได้เห็นฟอร์มของพอล ป็อกบากลับมาพีคในช่วงหลังๆ และแบกทีมในนัดนี้ รวมถึงสร้าง turn point จุดสำคัญในการเรียกจุดโทษได้สำเร็จจากการถูกทำฟาวล์ในเขตโทษ แม้เขาจะไม่ได้แอสซิสต์หรือได้ประตูโดยตรง แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวตัดสินเกมเช่นกัน หลายเกมเช่นเกมชนะเวสต์แฮมก็มีตีตื้นแบบมีความหวัง เพราะลูกยิงไกลระดับ top class เป็นของป็อกบา และนอกจากบรรดานักเตะเกมรุกแล้วนั้น เกมรับก็ยังมีตัวพิเศษที่เป็นนักเตะสายที่สร้างความแตกต่างให้กับทีมเช่นกัน อย่างเช่นนักเตะประเภทที่คอยประคองการเล่นทั่วๆไป ให้คงเส้นคงวา อย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์หรือวิกตอร์ ลินเดเลิฟ ลุคชอรวมไปถึงบิซาก้า เหล่านี้คือตัวหลักที่ประคองการเล่นแนวรับของทีมให้มั่นคง แต่นักเตะเกมรับบางคนก็สามารถสร้างความแตกต่างให้กับผลการแข่งขันได้ โดยเฉพาะเกมที่ชนะมาหลายๆนัด ถ้าเราดูกันแต่ประตูได้ มันก็จะมีแต่นักเตะตัวรุกดังที่กล่าวมาแล้วเป็นตัวตัดสินเกม แต่จริงๆแล้วเกมเหล่านี้ หากว่าเราไม่มีดาวิด ดีเคอาสักคน รับรองว่าจะไม่มีความฟินเหล่านั้นเกิดขึ้นเลย ต่อให้คุณชนะ 10 คนของเราได้แบบเละเทะ แต่ถ้าหากไม่ชนะ DKR แค่คนเดียว ทีมคุณก็แพ้เหมือนกัน และล่าสุดการกลับมาของเอริกไบยี่คือคำตอบว่า นี่ถือเป็นตัวรับสายที่สร้างความแตกต่างให้กับทีมเช่นกัน โดยเฉพาะในยามที่ร่างกายฟิตสมบูรณ์ skill การเล่นเกมรับของไบยี่คือหนึ่งในนักเตะระดับ top class ของโลกแน่นอน เพราะเกมรับแน่นมาก เข้าบอลขาดแข็งแกร่ง เร็วพอๆกับกองหน้าสาย speed ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ต้องการแสดงให้เห็นว่าสาเหตุที่เราชนะได้ต่อเนื่องเช่นนี้นั่นเป็นเพราะการผลัดขึ้นมาฟอร์มพีคของนักเตะที่สร้างความแตกต่างในทีมเหล่านี้ ที่สลับกันฟอร์มเทพขึ้นมาทดแทนกัน แบ่งกันช่วยทีมคนละนัด2นัดเช่นนัดนี้อยู่ดีๆแรดฟอร์ดฟอร์มดีจัดๆนัดหน้าแม้แรดฟอร์ดจะหายไปแต่ก็ยังมีคนอื่นฟอร์มเทพขึ้นมาแทนไม่ว่าจะเป็นเอดิสันคาวานี่บูโน่แฟร์นันด์หรือใครก็ตามที ซึ่งมันอาจจะทำให้เราเก็บชัยชนะได้ทุกนัด list คนสำคัญที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ด้วยตัวเองนั้นที่ชัดเจนมากๆก็จะเป็นตัวพิเศษในทีมทั้งนั้นอันได้แก่มาคารัสฟอร์ดบูโน่แฟร์นันด์เอดิสันคาวานี่พอล ป็อกบาและดาวิด เดเคอา 5คนนี้คือตัวเปลี่ยนเกมระดับโคตรพิเศษในทีมจริงๆแต่นอกเหนือจากนั้นเราก็ยังมีตัวที่สร้างความแตกต่างได้เช่นกันทั้งในด้านฝีเท้ารูปแบบการใช้งานอย่างเช่นอองโตนี่มาซิยาว ที่มี skill ตัดสินคมๆให้เห็นเหมือนกันเดนเนเจมส์ ที่มีความเร็วสูงและรูปแบบที่ไม่เหมือนใครเลยในทีม นี่ก็อาจสร้างความแตกต่างให้ทีมได้ ดอนนี่ฟันเดอเบกที่เหมาะกับการใช้งานหลังฉากในการทำภารกิจสายลับที่เป็นตัวสอดแทรกอันตรายได้เสมอ หรือแม้กระทั่งตัวโจ๊กอย่างเมสันกรีนวูดเองนี่เข้าข่าย match winner ได้เหมือนกันเพราะไอ้ไม้เขียวมักจะโผล่มายิงประตูสำคัญให้กับทีมได้บ่อยๆในฐานะที่เป็นตัวสำรอง ประเด็นเรื่องของตัวตัดสินเกมนี้มีอดีตศิษย์เก่ารั้วโอลด์แทฟฟอร์ดที่มองว่าประเด็นนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้แมนยูบินสูงอยู่ตอนนี้นั่นก็คือมิสเตอร์ยูไนเต็ด แกรี่เนวิลที่พูดเอาไว้ในพอดแคสต์ตัวเองเช่นกันในประเด็นนี้ว่า match winner นั้นจะทำให้ทีมบินสูงอยู่ในขณะนี้ จากชัยชนะ 8 จาก 10 เกมหลังในศึกพรีเมียร์ลีกจนแต้มทาบลิเวอร์พูลในวันปีใหม่ กำลังจะโคจรมาเจอกันเองในวันที่ 17 มกราคมนี้ในฐานะกูรูของ Sky Sports แกรี่ได้แสดงทัศนะเอาไว้ในเรื่องของตัวเปลี่ยนโฉมหน้าของเกม ที่ฉุดแมนยูไนเต็ดให้กลับมาได้ ในความไม่แน่นอนคือความแน่นอน ฟอร์มการเล่นแม้จะยังต้องค่อยๆปรับปรุงกันต่อไปแต่ทีมของโซชาก็ดูเหมือนจะสร้างความเชื่อมั่นกันมาได้แล้ว 2 เดือนต่อมาหลังจากพ่ายอาร์เซนอลคาบ้าน และนอนจมกองขี้อยู่ในอันดับที่ 15 กลับกลายเป็นดีดทะยานขึ้นมาไล่ลิเวอร์พูลทันในเกมชนะแอสตันวิลล่า 2-1 เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันหลังจากเกมแพ้ไอ้ปืนใหญ่ 10 นัดแรกของเราก็ไร้เทียมทานมาตลอด แถมยังเสมอกับ2แมนซิตี้เท่านั้น แกรี่เนวิลชี้ว่าจุดเปลี่ยนของทีมก็คือมันน่าทึ่งที่ความสามารถเฉพาะตัวนักเตะ เพราะแม้ทีมจะมีปัญหาในภาคของการเล่นบ้างแต่เนวิลก็ชี้ว่ามันยังมีบางอย่างก่อเกิดขึ้นในแคมป์ของทีมแล้วและกำลังจะมีการก้าวหน้าอย่างน่าทึ่งในยามที่ออกไปเยือนลิเวอร์พูล กลายเป็นสิ่งที่แมนยูทุกคนหิวกระหายอยากให้มาเปิดบ้านซัดกับลิเวอร์พูลพรุ่งนี้ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย มันเป็นชัยชนะที่โคตรสำคัญมากๆของลิเวอร์พูล